เคยเกือบไปทำงานที่นั่น ลี่เคยเกือบไปทำงานที่นั่น
ทำงานเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
ทำงานเลยใช่ไหม
คือถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ลี่ก็ดู TikTok เนาะแล้วเขาสอนออนไลน์ ด้วยความที่เราก็อยากหาเงินเองไงคะ อาจจะได้ช่วยแบบอดีตสามีบ้าง เราก็จะไปเรียนรู้ออนไลน์นะคะ พอไปถึงนะคะ พอไปถึงเราก็ได้มีโอกาสได้เจอบอสนะคะ ซึ่งบอสก็แนะนำว่าอยากให้ลี่เนี่ย เป็นเหมือนโค้ช เป็นเหมือนโค้ชแบบพูดเพื่อให้สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนณตอนนั้นลี่ก็เกือบตกลงทำเพราะว่าอยากพูดเก่งเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะมีทีมสอนใช่ไหมคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเพราะว่าอดีตสามีไม่ให้ทำลี่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะลี่ไม่ทราบเหมือนกัน คือลี่คิดว่า เรื่องแบบแชร์ลูกโซ่มันโดนหลายคนอะโดนหลายคน ลี่ก็โดนเขาก็โดนคนนั้นก็โดนก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เป็นไปได้ลี่ก็ไม่ทราบนะคะลี่ว่าน่าจะไร้วี่แวว ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอา 670,000 บาท หาเองก็ได้ตัวละ ถ้าไม่คืน อยากฟ้องก็ฟ้องเลย รับกรรมค่ะ จบ เขาฟ้อง ถ้าเขาจะฟ้องก็ ถ้าเขาจะฟ้องเราก็เข้าใจได้นะคะ ก็ลี่บอกแล้วไม่ว่าจะเป็นทนาย ฝั่งนั้นจะฟ้องลี่ หรือว่าเขาจะฟ้องลี่ ลี่พูดแล้วในโหนกระแส มิสเหงียนโหนกระแสขอบอกเลยว่าแม้แต่บาทเดียวข้อยกะบ่ให้เจ้าดอก อยากได้เงินก็ไปฟ้องเอาโลดลา แต่ว่าข้อยบ่มีแม้จักบาทหนึ่งกะบ่ให้ ตามนั้นเลย ยอมติดคุกค่ะลี่ยอมจำคำลี่เอาไว้นะคะ เพราะว่าคุยกับลูกแล้ว คุยกับแม่แล้ว ลิลลี่พร้อมเข้ากรงขังสวยๆค่ะ ให้พวกพี่สะใจไปเลย แล้วมาดูกันว่า พี่จะปังหรือว่าหนูจะพังก็ให้มันเจอกันเลยค่ะ